ปุ๋ยขี้ไก่ กับปูนขาว จะใส่ให้พืชจะบำรุงพืช ช่วงไหน ถึงจะไม่กระทบกระเทือน ต่อพืชของเรา สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พี่น้องเพื่อนๆชาวสวนทุกท่านครับ ฤดูกาลหลังเก็บเกี่ยวมาแล้วครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่จะปลูกพืชต่างๆ อย่างเช่นพริก มะเขือ ถั่วฝักยาวนะครับ ทีนี้พอเราจะปลูกพืช เราก็จะมีการบำรุงดิน ปรับสภาพดิน ไม่ว่าจะใช้ ปูนขาว ปรับสภาพดิน หรือบำรุงดิน ด้วยปุ๋ยคอก ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ ขี้วัวนะครับ แต่ที่ผมจะมาพูดคุยกับพี่น้องวันนี้ สองอย่างนะครับ ปูนขาว กับมูลไก่ ซึ่งก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายท่าน ว่าจะใส่ให้กับดินเนี่ย จะบำรุงพืชบำรุงดินช่วงไหน มันถึงจะเหมาะสมที่สุด ไม่ทำอันตรายต่อพืชนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นขี้ไก่เนี่ย ใส่ได้ทุกช่วงก็จริง แต่ต้องเป็นขี้ไก่ที่ตากแห้ง ที่มันแห้งสนิทแล้วนะครับ สามารถใส่ให้กับพืชเนี่ย ได้ทุกช่วงแต่อย่าใส่เยอะนะครับ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจ ว่าขี้ไก่ของเราที่เราสั่งซื้อมาจากฟาร์มไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยก็แล้วแต่นะครับ บางทีมันก็แห้งบ้างไม่แห้งบ้างปะปนกันมาเนี่ย ถ้าเราไปใส่พืช ตอนที่พืชกำลังเจริญเติบโตหรือ หลังจากที่เราย้ายปลูกเนี่ย หลังจากที่เราย้ายกล้าย้ายเบี้ยปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ด หรือปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า วันค่อยใส่นะครับ น้อยกว่านี้อย่าใส่ครับเสี่ยง อาจจะทำให้พืชเนี่ย มันร้อนมันถูกความร้อนจาก ปุ๋ยความร้อนความเค็ม ทำให้พืชเราตายได้นะครับ ทีนี้อ่ะวกมาเรื่องขี้ไก่ก่อน ขี้ไก่ถ้ามันไม่แห้งสนิท ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับเราสั่งซื้อมาจากฟาร์มเล็กฟาร์มน้อย แล้วเราไม่แน่ใจเพราะว่าเขาจะกรอกถุง ใส่ถุงมาให้เรานะครับ มันก็เหมาะ สำหรับที่จะรองพื้นครับ พอเราไถดิน ยกแปลงทำแปลงทำร่องเสร็จเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับรองพื้นครับ รองพื้นก่อนปลูก แล้วไม่ใช่ว่ารองปุ๊บปลูกปั๊บนะครับ รองพื้นทิ้งไว้อย่างน้อย สักสามวันนะครับ หรือ ช้าสุดเจ็ดวัน คือ สามถึงเจ็ดวันนะครับ ทิ้งเอาไว้ ทิ้งไว้เพื่อให้ความร้อนมันระบายนะครับ ให้ความร้อนของขี้ไก่เนี่ยมันระบายออก เวลาเรานำพืชของเราไปปลูก จะเอาพริกมะเขือ ไปลงเนี่ย ความร้อนมันก็ไม่มีแล้วครับ มันก็จะไม่ทำอันตรายกับพืชของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่ง โรคที่จะตามมากับจำพวกมูลสัตว์เนี่ย ขี้ไก่ มันก็มีเหมือนกันครับก็จะพวกโรคเชื้อราต่างๆนะครับ โดยเฉพาะขี้ไก่ ที่มันยังแห้งไม่สนิท นะครับ ก็คือ เหมาะที่สุด คือใส่รองพื้นนะครับ แต่ถ้าเราปลูกพืชไปแล้วเนี่ย เราอยากประหยัดปุ๋ยเคมี เราจะใส่ขี้ไก่ เราก็ดูว่า มันแห้งดีไหม ถ้ามันแห้งไม่ดี เราเปิดปากถุงดู เออมันแห้งไม่ดี นะครับ มันมีแห้งบ้างเปียกบ้าง ให้พี่น้องเอาไปตากให้มันแห้ง แล้วค่อยเอามาใส่พืชของเรานะครับ มันจะได้ปลอดภัยต่อพืช มันจะทำไม่ให้พืชของเราเนี่ย มันเกิดโรคต่างๆตามมาภายหลัง แล้วมันแก้ยาก นะครับ เนี่ยมันต้องมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือประหยัด นะครับ ขี้ไก่มันก็ไม่แพงเท่าไหร่ นะ ปุ๋ยเคมีไม่ต้องพูดครับ แพงนะครับ แต่เราต้องรู้จักวิธีการใช้นะครับ อันนี้คือปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ปูนขาว ทั้งปูนขาวทั้งโดโลไมต์นะครับ สรุปมันก็คือปูนขาวนั่นแหละ ยกเว้นปูนขาวเพื่อการก่อสร้างอันนี้ ไม่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ถามมาเยอะเลยนะครับ ใส่ให้กับพืชเนี่ย มันช่วงไหนดีบ่าวต้น คือปูนขาวเนี่ย จริงๆเขาทำมาให้ ปรับสภาพดินนะครับ จะใส่พร้อมๆกับที่เรารองพื้น ด้วยปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆนี่ก็ได้นะครับ ไอ้ช่วงที่เราไถช่วงที่เราปั่นตากแดด นะครับ หรือก่อนปลูกเนี่ยตากดินก่อนปลูก นะครับ เหมาะนะครับ กับการใส่ โรยปูนขาวเพื่อปรับสภาพดินนะครับ ปรับอะไรบ้าง ปรับค่าความเป็นกรดของดิน นะครับ เพราะว่าปูนขาวโดยทั่วไปมันจะเป็นด่าง เมื่อไปเจอดินที่มันเป็นกรด นะครับ กรดกับด่างเจอกัน มันก็จะทำให้ดินเนี่ยกลายเป็นดินกลางนะครับ ปลูกอะไรมันก็ได้ ปลูกอะไรมันก็งามไว นะครับ แล้วใส่ช่วงอื่นได้ไหมบ่าวต้น ถ้าเป็นช่วงอื่นนะครับ ช่วงที่พืชเรากำลังงาม ช่วงที่พืชเรากำลังเติบโต ใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจำพวกนี้เนี่ยปูนขาว มันก็จะมีความร้อนอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับ ถ้าจะใส่ก็ใส่บางๆ ใส่น้อยๆนะครับ รอบๆโคนก็ห่างๆโคนประมาณสักคืบหนึ่ง ห่างๆโคนนะครับ แม้กระทั่งปุ๋ยเม็ดก็เหมือนกันนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็เหมือนกัน อย่าไปใส่ชิดโคนนะครับ ให้มันห่างจากโคนประมาณหนึ่งฝ่ามือ หรือประมาณสักหนึ่งคืบเนี่ยนะครับ อย่าไปชิดโคนต้น อย่าไปโดนโคนต้น อาจจะทำให้พืชของเราเนี่ยมันตายได้นะครับ สำหรับปูนขาว หรือปุ๋ยเม็ด หรือปุ๋ยขี้ไก่นะครับ หรือปุ๋ยต่างๆเนี่ย อย่าไปใส่ชิดโคนต้นนะครับ ให้ห่างโคนต้นไว้อย่างน้อย สักหนึ่งฝ่ามือนะครับ หรือหนึ่งคืบ อ่ะ ง่ายๆนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ พี่น้องหลายๆท่านก็ใส่ โอ้โหไปใส่ชิดโคนต้นเลยนะครับ ไอ้ใส่ห่างกลัวมันจะไม่งามนะครับ คือรากของพืชที่มันออกหากินเนี่ยนะครับ มันจะเป็นรากฝอย ไอ้เจ้ารากฝอยมันไม่ได้อยู่ที่โคนต้นนะครับ มันก็จะอยู่ห่างจากโคนต้นมานะครับ ไอ้พุ่มไอ้ทรงพุ่มอะทรงพุ่มของพริกของมะเขือของพืชของเรา มันกว้างแค่ไหนนะครับ ไอ้รากของพืชทั้งรากฝอยรากที่มันดูดหากินเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เราอย่าไปใส่ตรงโคนนะครับ มันดูดกินช้าเผลอๆพืชของเราอาจจะตายด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตร คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ